และนี่อาจจะเป็นวันสุดท้ายของมันที่ยังไม่มีอาหารตกถึงท้อง มันเดินมาเจอเข้ากับสเกลหมาของเคลเลอร์ มันจึงพยายามต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ก่อนที่ลูคัสจะตะโกนเรียกสเกลจนมันวิ่งหนีไป ลูคัสเจอเข้ากับลูกนกอินทรีและปลอบมันว่าอย่ากลัวไปเลย เขาพามันกลับมายังบ้านเก่า ลูคัสใช้หมอนใบเก่าเพื่อทำรังให้กับมัน เขาให้ขนมปังแก่มัน แต่นั่นมันก็ไม่ใช่อาหารสำหรับนกอินทรีแบบมัน ลูคัสเลยคิดว่าเขาจะกลับไปเอาอาหารอย่างอื่นมาให้ ก่อนที่จะโดนพ่อเรียกใช้งาน เมื่อพักกลางวันลูคัสก็แอบไปขโมยไส้กรอกของพ่อ และคราวนี้ลูกนกมันก็กิน นั่นทำให้ลูคัสดีใจมาก เขาพามันมาวิ่งเล่นที่หน้าบ้าน ก่อนที่แดนเซอร์จะมาเจอเข้า วันต่อมาลูคัสนำพุ่มไม้มาทำรังให้กับมัน และหาไส้เดือนตามพุ่มหญ้าหน้าบ้านมาให้มันกิน หลังจากนั้นแดนเซอร์ก็เข้ามา แล้วบอกลูคัสว่าตับเป็ดน่าจะเหมาะกับมันมากกว่า และแสงแดดก็จำเป็นต่อมันในการผลัดขน